R-Mix สเปรย์นาโนจาก Resveratrol ผลงานวิจัยจากประเทศอังกฤษ ที่จะปลุกเซลล์ของคุณให้กลับมาเยาว์วัยอีกครั้งหนึ่ง ด้วยสุดยอดนวัตกรรมที่จะช่วยชะลอความชราของเซลล์ได้อย่างน่าอัศจรรย์ กระตุ้นยีนความหนุ่มสาว กระตุ้นการทำงานของโกรทฮอร์โมน ทำให้แก่ช้าลง ปรับสมดุลร่างกาย ลดการอักเสบ ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของระบบร่างกายให้ดียิ่งขึ้น มีส่วนช่วยในการเพิ่มภูมิคุ้มกันให้กับร่างกาย ช่วยต้านอนุมูลอิสระ ช่วยลดระดับคอเลสเตอรอล ช่วยกำจัดสารพิษออกจากร่างกาย ทำให้คุณมีสุขภาพที่ดีขึ้น ผิวพรรณสดใสดูอ่อนกว่าวัย ปลอดภัยมั่นใจได้ ไม่มีสารตกค้างในร่างกาย เพราะได้รับการรับรองมาตรฐานสากล GMP และด้วยความใส่ใจของเรา จึงก่อให้เกิดเป็นสเปรย์นาโนที่ดีที่สุดแห่งยุคนี้ R-Mix